สวัสดีครับคุณผู้ดูเราก็อยู่กันในเกม Pokemon Liquid Crystal อันนี้เราก็ได้สามารถจะเข้าไปลุยกับยิม Sandway Town นะครับของเมือง Sandway Town Leader แดนนี่ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ ข้างในยิมเป็นเรื่องโล่งครับมีอยู่คนเดียว โอ้แดนนี่สวัสดีครับ ว่าไงไอ้หนูฉันชื่อแดนนี่ เป็นหัวหน้ายิมของเมือง Sandway เธอมาทำอะไรในที่แห่งนี้ อ๋อนายจะมาท้าสู้ยิมใช่ไหม ขอโทษด้วยแต่ นายคงจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะได้เข็มกลัดของฉันใช่ไหม โอเคฉันยอมรับการเตรียมใจชื่อนายชื่ออะไร โซโลมอนโอเคก็ได้ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะ นายจะต้องผ่านบททดสอบ ของฉันให้ได้บททดสอบแรกก็คือ อ๋อบททดสอบแรกคือไปหาฉันที่ ยอดเขาที่ซาฟารีทาวน์มอเซน เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ โอเคครับ ทำไมกูต้องไปวะ ไปก็ไป ก็ว่าทำไมมันโล่งๆ จริงๆมันไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วเราก็กดไอ้นี่เลย Repel มันไม่ต้องอ้อมค้อมกันแล้วแหละถ้าขนาดนี้ เนี่ยเหรอ นายใช่ไหม ยินดีด้วยโซโลมอน นายมาถึงตัวฉันจนได้ที่นี่นายจะใช้กำลังกับโปเกมอนไม่ได้นะ โอเคบททดสอบต่อไป เราจำเป็นจะต้องลงจากภูเขาแห่งนี้ ฉันได้เตรียมวัตถุดิบบางอย่าง สำหรับนายให้ไปนายไปหามาเพื่อจะเอามาทำโทบ็อกแกน four stick แท่งไม้4อันหนึ่งผ้าเช็ดหน้าแล้วก็1 metal coat หมายถึงที่เนี่ยเหรอ อ๋อ ไอที่เป็นโปเกบอลเนี่ยนะ เราจะต้องไปหาที่โปเกบอลให้ได้ครับ โอ้โห แต่เดี๋ยว จำนวนก้าวเดินมันก็จะหมดนะ นี่ไง stick เจอแล้ว ก็ว่ามันมี item อยู่ด้วย ไป repel หมด เดี๋ยว เติม repel ก่อน ให้เราหาของนะ ตรงไหนวะ เอ๊ะ อันนี้ตัน คุยได้คุยได้ โอ้ยินดีด้วย นายหาได้หมดเลย ฉันจะสร้างโทบ็อกแกนให้นาย นายจำเป็นต้องมีสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับโปเกมอน ให้เลือกโปเกมอน3ตัวที่จะช่วยกันสร้าง โทบ็อกแกนตัวที่ไม่ค่อยตายบ่อยใช่ปะ เลือกตัวที่2มา เลือกตัวที่3มา ไอ้นี่ก็ได้ โทบ็อกแกน อะไรเนี่ย นั่นแหละ เป็นยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ ที่ได้ใช้สารสัมพันธ์ของโปเกมอนขึ้นมา นี่คือโทบ็อกแกนของนาย เอาล่ะ หมายถึงการบททดสอบสุดท้าย อ๋อเราจะแข่งกันลงจาก ภูเขาลูกนี้ด้วยไอ้โทบ็อกแกนเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย เขาบอกว่าถ้านายชนะฉันได้โดยการจากการแข่งกันลงเขา นายจะได้สิทธิ์ในการเข้าท้าชิงกับฉัน กุญแจสำคัญในการชนะก็คือสายสัมพันธ์ระหว่างนายและโปเกมอนของนาย ถ้ามีสายสัมพันธ์อันแข็งแกร่ง นายก็จะชนะแน่นอน พร้อมหรือยังโซโลมอน2 1ไป เฮ้ยอะไรวะ ฉันแพ้ เป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากกูยังไม่รู้เลยมันคืออะไร นายได้ แสดงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์อันแข็งแกร่งระหว่างมนุษย์และโปเกมอน ไอตัว อาซูมาริวไอหนูน้ำอ่ะกระต่ายน้ำมันสุดยอดมาก ฉันรู้ว่ามีอะไรบางอย่างที่พิเศษเมื่อฉันได้เห็นมันครั้งแรก มันคงจะรักนายมากเลยยินดีด้วยสำหรับการที่นายชนะฉันได้ฉันจะรอนายที่ โปเกมอนยิมโอเคครับ บินได้ไหมหรือเราต้องเดินออกวะ เราลองบินดูก่อนนะครับ อ๋อบินได้เลยนี่บินไป ฟิวบินกลับ สะดวกไหมครับ อ้าวละบินกลับแล้ว โปเกมอนยิม แดนนี่เรามาแล้ว เอาละขอต้อนรับการกลับมา ฉันคิดว่า สายสัมพันธ์ระหว่างฉัน กับโปเกมอนก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันชนะนายได้นะ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมฉันจะไม่ออมมือให้นายเลย มาดูก่อนครับว่าเลเวลเท่าไหร่ เอ้ยแดนนี่นายจะเล่นเบเบ้แล้วเนี่ย Leader Danny Sen นี่คือเดียวควีน90ว่ะโอ้พอสมควรนะแสดงว่ายิมต่อไปจะเป็น95แล้วก็100แล้ว ได้ครึ่งหลอดไหมก็โอเคครับครึ่งหลอดถือว่าใช้ได้อยู่ Earthquake มาเหมือนกันไม่ Earthquake มาถ้า Earthquake แต่ของนายมันจะไม่ตีเราไม่เข้าเพราะนายคือ เอาดินมาตีใส่พืชมันก็จะไม่เข้า <laughs> เอามือให้ เขาก็มีเหมือนกัน Leftover ว่ะ เหมือนกันมีเหมือนกัน จริงเราน่าจะจับพวก Gen 3มานะมันจะมีไอ้ Knock Off อะ ไว้ปัดไอเทมทิ้งได้ครับ แต่มันก็ให้มันแล้วไปแล้วเถอะ มันใกล้จะจบอยู่แล้วเนี่ยเกมเนี่ยผมจะเล่นให้จบ ให้มันถึงที่สุดสักทีดิ โกลิกี้ ไคลิกี้ไอ้นี่ไคลิกี้โกลิกี้มันล่าง2แล้ว เปิดได้ Rock Smash กันครับเพื่อลดพลังป้องกันมันเบาๆลดปะลดระดับหนึ่งนี่ใช้ได้แล้ว อุ้ยไดมองจิน่าจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่มีพลังเวท ไดมองจิมันเป็นการตีด้วยเวทมนต์ไง พลังเวทไม่เยอะมันสายต่อสู้มันยิงพลังเวทได้อยู่ แต่ว่า มันไม่แรง พอเตอร์ใบไม้พอแล้วพวกมึงพลังป้องกันลดแล้วอะ ตัวของเมกาเนียมดั้งเดิมเลยจะไม่มีการ debuff ใดๆนะฮะอยู่ใน moveset ของมัน โอ้ buff คิ จริงๆเรามีพวกอะไรนะ ตอนนี้เขาจะกดเติมยาเดี๋ยวเรา ลองดูในกระเป๋าดิมันมี item buff ปะ แม็กเอลิเซ ไม่แน่ใจไม่ค่อยได้ดู เอ็กซ์คาร์ซี่ก็ได้เฮ้ยได้ฮิตดีกว่า ไหนได้ฮิต buff คลีเหมือนกันให้เขาเติมไปก่อน ก็จะรีเลือดจนเต็มก็ปล่อยเขาไป ถ้าตีใบไม้รอบนี้ออกคลีนี่ก็เรียบร้อยเลย ทีเดียวร่วงครับ เดี๋ยวดู คัตเตอร์ใบไม้ไม่โดนนะ เอายิงอีกรอบ กลัวจะติดไหมเหมือนกันนะ ท่านี้มันติดมีเปอร์เซ็นต์ติดไหมค่อนข้างสูงอยู่ มี Rock Slide มีอะไรอะ Rock Slide อีกรอบ ปึ้ง Body Slam น่าจะติดชาไหม ก็หวังว่ามันจะชานะครับมันไม่ชามัน Fury Cutter โอ้ critical hit ถ้ามันปล่อยไปเรื่อยๆมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็ไม่ขนาดนั้น เอ้ยทีที่สองว่ะ สองก็แรงแล้ว โอ้ย โอเคติดคลีครับเรารอดไปตายไปหนึ่งดอก เพราะเราบัฟคลีไปแล้ว ไอตัวระเบิด มีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูก่อน Max Potion มีปะ ไม่มี มี Full Restore Hyper ก็ได้มั้ง Hyper ก็เต็มแล้ว ดูก่อน เผื่อมันระเบิดตัวเอง มีแล้วโค้ดว่ะ <laughs> ตกใจ Spark เหรอ มันก็ไม่เข้าสิ Spark Earthquake เข้าไป เรียบร้อยครับผม ทีเดียวรู้เรื่อง โอเคครับ โกโลเนียมา เฮ้ย มี Protect ว่ะ โกโลเนียเขามี Protect แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเรา คัตเตอร์ใบไม้ไป คูณ4ไป เกือบตายครับ มัน Toxic ใส่เรา1ดอก เบอร์รี่เพิ่ม speed เติมเลือดด้วย เป็นไง เฮ้ย เติมอีกรอบว่ะ ผมโจมตีด้วยใบไม้ซ้ำไป สแปมยา <laughs> เฮ้ย มึงสแปมยานี่หว่า ถ้าติดคลีก็คือจบครับ คลีเปล่า คลีเรียบร้อยแล้วจบครับผม สายสแปมเจอสายคลีเข้าไปเรียบร้อย ดินพลังจิต เราก็ตีพืชเหมือนเดิม หวังคลีนะ ผมหวังคลีอยู่ Critical Hit เรียบร้อยครับผม ไม่ธรรมดา ไม่เหนือธรรมดา หลังจากฉันได้สู้กับนาย ว่าฉันก็ได้รู้ว่าฉันยังขาดอะไรบางอย่าง ซีรูบี้เบดโอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ เข็มกัดทะเลอะไรไม่รู้ การต่อสู้ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า แทนที่จะไปเสือกเรื่องชาวบ้าน ฉันควรจะเอาไปเวลาไปพัฒนาตัวเองมากกว่า เข็มกัดซีรูบี้ เป็นเข็มกัดที่2ของ Orange League ยิม นาย ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการแล้ว ฉันหวังว่านาย จะ ทำผลงานได้ดีกับ gym leader ที่เหลือขอให้โชคดีนะสโลมอน เช่นกันครับ แล้ว อุ๊ยติดพิษว่ะ เดี๋ยว ฮัลโหล มีโทรศัพท์มาจาก Professor Oak Oak Ark นะครับ เป็นยังไงบ้างการเดินทางในภูมิภาค หมู่เกาะออเรนจ์ ฉันได้ยินมาว่า นายได้เข็มกลัดอันที่2มาแล้ว นายนี่มันเจ๋งไปเลย อ๋อกลับมาเยี่ยมฉันที่ห้องแลบได้ไหมที่เมืองมาซาระ ฉันต้องการจะคุยกับนายเรื่องความลับของ GS Ball รีบกลับมานะโว้ยครับผม งั้นเดี๋ยวเราบินไปนี่เลยเดี๋ยวเขายังไม่ตัดคลิปแล้วกัน ให้บินมาที่นี่ครับอะไรวะ เอเซนทาวมีโดทาวนี่มีโดทาวถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะเราไปมีระบบ teleport แล้ว ไม่ใช่ดิอันนี้มันอันเล็ก ไหนวะ มีโดทาวลีเบลีเบเออถูกแล้วลีเบทาว นี่อันนี้จะเรียกว่า เป็น center ใหญ่นะครับ center ใหญ่จะเป็นจุด warp ครับ มีจุด teleport ด้วยเหมือนแร็กนาร็อกอะ สามารถ teleport ไปได้ แล้วก็ไป teleport ก่อน เรามาโผล่เมืองโกลเด้นล็อตแล้ว เสร็จแล้วเราก็นั่งรถไฟไปครับผม อ้าวมาถึงอย่างรวดเร็วครับผม ทีนี้ก็ใช้โปเกมอนบินไป ที่เมืองมาซาระทาวไหนวะ พาเลททาวผม ภาคแรกนี่ถือว่าเป็นตำนานนะจำได้หมดเลย ทั้งภาษาอังกฤษและญี่ปุ่น เราก็กลับมาที่ห้องแลบ เอาละครับผมบินมาแล้วด้วยด่วนเลยครับด็อกเตอร์ เอาละขอบคุณที่แวะมานะ แล้วเข้าเรื่องกันเลย เจ้า GS Ball ที่เธอเอามาให้ฉันจาก Professor Ivy ฉันก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรใหม่เลย ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ ฉันต้องการจะคืนบอลให้กับเธอ แล้วก็ขอร้องให้เธอนำไปส่ง ให้กับเคิร์ตในเมืองอาซาเลียทาวน์ในเมืองโจโต เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโปเกบอล ถ้าหากจะมีใครสักคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับ GS Ball ก็คงจะต้องเป็นเคิร์ตแล้วล่ะ ขอบคุณมากโซโลบอน ฉันต้องฝากฝังเรื่องนี้ไว้กับเธอด้วย ฉันได้ยินว่านายกำลังจะตะลุยตอนเล่นลีก แต่ก็ต้องขอให้แวะมาช่วยงานบ้างนะ ความคืบหน้าคือโปเกมอนที่พบเห็น 231 จับได้แค่ 49 โอเค พอแล้วไปเถอะ จะกลับอีกใช่ไหมอ่ะกลับก็กลับ แล้วก็ไปเมืองอะไรวะ เมืองแซฟฟรอน แล้วก็ไปขึ้นรถไฟ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็ใช้โปเกมอนบินไปยังเมืองอาซาเลีย ปึ๊บ แล้วก็ไปบ้านของคุณเคิร์ตโคเบน เคิร์ตเฮาส์นะฮะ ปึ๊บ นี่อะไรนั่น ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย โดยส่วนสภาพส่วนใหญ่ก็เหมือนกับโปเกบอลนะ แต่คงจะมีบางอย่างที่มันดูไม่ใช่ด้วย เดี๋ยวฉันจะตรวจสอบให้ เขาบอกให้มาทีหลังก่อนผลจะตรวจสอบจะเจอครับ แล้วเราจะรู้ได้ไง อ๋อ ไม่รู้ครับ ก็เดี๋ยวเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ก็โอเคครับ คุณผู้ดูแล้วก็จะตัดคลิปกันเพียงเท่านี้ในเมืองแห่งยาดงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับผม แล้วก็สมปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจไว้ครับ ก็ขอให้เสร็จด้วยการลงมือทำด้วยตัวเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ